เคยได้ยินกันไหมว่า ถ้าเก็บหนวดแมวไว้จะโชคดี แมวไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยงน่ารักขี้อ้อนเท่านั้น แต่ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก แมวยังถูกยกให้เป็นสัตว์นำโชคและสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง ความเป็นมงคลอีกด้วย โดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นเราจะคุ้นเคยกับมาเนกิเนโกะหรือที่เรียกกันว่าแมวกวัก ที่มักจะตั้งไว้หน้าร้านเพื่อเรียกลูกค้าดึงดูดเงินทองเข้ามา แต่รู้ไหม เขายังเชื่อด้วยว่าถ้าเก็บหนวดแมวไว้แล้วก็ชีวิตเนี่ยก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เพราะหนวดแมวเนี่ยเชื่อกันว่าเป็นเครื่องรางโชคลาภคุ้มครองภัยและเรียกความมงคลเข้าสู่ตัวเรานะ และไม่ใช่แค่ที่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะ ทั้งจีนและไทยเองเนี่ยก็มีความเชื่อคล้ายๆกัน โดยเชื่อกันว่าหนวดแมวเนี่ยเป็นเสมือนเครื่องรางที่ช่วยเสริมสิริมงคล ปกป้องให้เราเนี่ยแคล้วคลาดจากภัยอันตราย อีกทั้งยังนำพาโชคลาภมาให้เราด้วยนะ บางคนเนี่ยก็ถึงกับพกใส่กระเป๋าสตางค์หรือใส่ซองผ้าแดงไว้เลยนะ แต่แต่แต่ถึงแม้จะศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนก็ห้ามตัดหนวดของน้องแมวเด็ดขาดเลยนะ เนื่องจากหนวดของน้องแมวเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญมาก ทั้งช่วยให้น้องเนี่ยรับรู้สิ่งรอบตัว ช่วยเรื่องการทรงตัว การเดิน และการเอาตัวรอด ถ้าเราไปตัดหนวดของน้องแมวเนี่ย น้องอาจจะเกิดความเครียด วิตกกังวล และเสียศูนย์ได้เลยนะ เพราะงั้นถ้าอยากได้ก็ต้องรอให้หนวดของน้องแมวเนี่ยร่วงเองตามธรรมชาตินะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ถ้าใครเคยได้หนวดจากน้องแมวแล้วเจอเรื่องดีๆเนี่ยก็มาแชร์ให้ฟังกันด้วยนะ สุดท้ายนี้หากมีเรื่องไหนที่อยากรู้ คอมเมนต์มาบอก Sanook WiK ได้เลยนะ